ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว แบบสัมผัสนะครับ ก็จะสัมผัส พร้อมหรี่ไฟขึ้นแล้วก็หรี่ไฟลงได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกก็นำถ่านมาใส่นะครับ ก็จะเป็นถ่านชาร์จทั่วไปนะครับ ใช้ถ่านชาร์จ 1 ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ก็ 3.7 โวลต์นะครับหลังที่เราใส่ไปแล้วก็นะครับเราก็ ทำการกดสวิตช์นะครับ กดที่สวิตช์นะครับ จากนั้นก็จะทำการมาแตะที่ตัว จะเป็นปริ้นลายนิ้วมือตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดเพื่อปิดแล้วก็ทำการหรี่ไฟ นะครับหรี่ไฟขึ้นหรี่ไฟลงแล้วก็ ทำการปิด นะครับ ปิดไม่ให้มีไฟ ก็ได้นะครับ กด1ครั้งก็จะเป็นการเพิ่มแสงสว่างขึ้นมานะครับ กดครั้งที่2ก็จะเป็นการเพิ่มระดับขึ้นมาอีก1ระดับนะครับ ก็จะมีด้วยกัน3ระดับนะครับ ก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโคมไฟ ดีไอวาย นะครับ จะเอาไว้ ออกแคมปิ้งก็ได้นะครับ หรือว่าจะ นำไปไว้ในห้องนอนนะครับที่หัวนอนก็ได้ในห้องนะครับ ไฟก็จะไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับ ก็ เหมาะแก่การไว้ในห้องนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับสำหรับคลิป แนะนำ การใช้งานของตะเกียง ดีไอวาย นะครับ หรือว่าไฟแคมปิ้งก็ได้นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผม